ที่พลตรีวรเดชเดชรักษานะครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ ห้า ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเป็นประธานมอบจักรยานสานฝันปันสุขตามโครงการนะครับแล้วก็มอบถุงยังชีพเพื่อให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่โรงเรียนถ้ำตลอดอยู่ที่ตำบลน้ำตกอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับน้องๆหลายคนก็ยังต้องเดินเท้ามาโรงเรียนมีฐานะยากจนกันหลายครอบครัวนะครับจักรยานที่มอบให้ก็แทนการเดินเพื่อน้องๆจะเดินทางไปโรงเรียนด้วยความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ โครงการสร้างฝันเติมรอยยิ้มให้กับน้องๆในครั้งนี้ถือว่าเป็นโครงการของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการสนับสนุนด้านการศึกษาขอสนับสนุนจักรยานที่หลายฝ่ายไม่ใช้แล้วรวมถึงจักรยานที่กำลังพลครอบครัวไม่ใช้แล้วนะครับก็มีการซ่อมแซมให้มีสภาพดีเพื่อที่จะส่งมอบให้กับน้องๆครับ
นี่นั้น ก็สิ่งของที่นำมาอาจจะไม่เยอะ อาจจะไม่เยอะแต่ก็อยากให้ให้ลูกๆหลานได้ได้ ได้เห็นถึงคุณค่าและก็ ความตั้งใจของผู้ใหญ่ ที่ ให้ความสำคัญกับพวกเรา แต่นอกจากสิ่งของไม่เยอะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่จะมาก็คือการ มาให้กำลังใจกับลูกๆหลานๆทุกคนว่า ผู้ใหญ่เขาเฝ้ามองเฝ้าติดตามแล้วก็รอ การที่เจริญเติบโตมีการศึกษาที่ดีมีความรับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อครอบครัว และก็ รับผิดชอบต่อสังคมเมื่อโตขึ้น ต้องการให้ มีการศึกษาที่ดี มี มีความรู้และก็สิ่งสำคัญก็คือ เป็นคนดีเป็นคนดีมีศีลธรรม
ที่ผ่านมาก็ได้รับมอบจักรยานกับกำลังพลครอบครัวรวมไปถึงพี่น้องประชาชนและชมรมจักรยานเสือฮือฮาทุ่งสงก็นำมาซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงให้กับน้องๆได้ใช้ปั่นไปโรงเรียนต่อไปนะครับไปกันที่